แต้มสำคัญกับเกมประเดิมลีกนะครับ
ก็ครับก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์พอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหนือ จากสิ่งที่ความเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้นะถ้าเรามีวินัยพอเหมือนช่วงสิบสิบห้าทีแรกต้องอดทนมากเพราะว่าท่าเรือค่อนข้างจะเซตใส่เราเลยครับมันนะเยอะ หลายหลายจังหวะแต่เราก็เกมรับค่อนข้าง ดีนะดีผมว่าดีแล้วก็หลังจากนั้นหลังจากสิบห้าทีไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเด็กมันผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ก็บอกน้องอยู่แล้วว่าถ้าทำได้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแผ่วเองเดี๋ยวความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นเองอันนี้มันก็เป็นเกมของเราว่าแล้วก็น้องๆก็ทำ สร้างโอกาสได้เยอะเยอะมากค่อนข้างใหญ่ ตัวผมเองเนี่ยผมยังเซอร์ไพรส์นะว่าเออ ได้ขนาดนี้ ยิ่งครึ่งหลังก็ไม่รู้ว่าทั้งท่าเรือก็มีโอกาสทั้งลำพูนก็มีโอกาสซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ ผมค่อนข้างภูมิใจกับเด็กชุดนี้ทั้งที่จริงๆแล้ว ตัวหลักผม เอาแค่ตัวเป้งๆเลยเอฟเว่นกับหม่อง ถ้าไม่ไม่ไม่มี แบบไม่บาดเจ็บไม่อะไรก็น่าจะสนุกมากเลย
พี่โอ่งวันนี้มาเยือนสนามเก่า ศึกษาเกมท่าเรือมาหรือเปล่าครับเพราะว่าท่าเรือเนี่ยเปลี่ยนโค้ชกี่คนกี่คนสไตล์การเล่นวันนี้เหมือนตอนที่พี่โอ่งยังคุมอยู่หรือเปล่าครับแล้วก็พอเล่นมาเข้าทางเนี่ยมันก็เลยเข้าทางลำพูน
คือต้องถามว่าตอนผมมาทำยุคไหน
ยุคยุค
ถ้ายุคก่อน
ล่าสุด
อ๋อล่าสุดมันก็ ก็เหมือนแล้วก็ศึกษาแหละมันก็ต้องบอกว่าศึกษาเพราะตัวที่ผมเคยเป็นโค้ชอยู่ก็อยู่เยอะ เราก็ศึกษาทำการบ้านมาค่อนข้างหนักอ่ะเพราะว่า ไม่งั้น ด้วยประสบการณ์ด้วยความ ขึ้นมาใหม่แล้วก็กับสภาพแกรนด์ Football เนี่ยสิ่งแวดล้อมผมกลัวมากว่าเด็กมันจะเกร็งแล้วว่า อาจจะมีแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะทำให้ผิดฟอร์มไปซึ่งจริงๆเราซ้อมกันมาดีค่อนข้างดี ค่อนข้างพอใจกับชุดนี้
คือกำชับเด็กยังไงบ้างครับในการที่กระตุ้นเจอวันนี้แฟนบอลมากันเต็มสนามซึ่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แมตช์แรกด้วยเด็ก
อ้าวก็เหมือนอ่า ผมยกตัวอย่างนะ ประกรณ์เก่งคอร์สเราก็ต้องปิดคอร์สประกรณ์ให้ได้ก่อน นะวดินชอบตัดใน combination play กับเพื่อนหรือยิง ปั่นสามเหลี่ยมเราก็ได้ปิดคอร์สข้างในมันก็อันนี้ยกตัวอย่างนะแต่ว่ารายละเอียดเยอะมีเยอะท่าเรือมีอีกซัวเรสพวกนี้ต้องต้องเอาเขาให้อยู่แต่บางทีมันก็ไม่ได้ ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่าเรือก็หยุดไปหลุดไปยิงตั้งไม่รู้กี่ลูกแต่มันมันไม่เป็นประตูนะก็ถือว่าเป็นโชคของทางลำพูนด้วย
อ่าพี่โอ่งครับพูดถึงโกแบร์นะครับอนันต์จากนักฟุตบอลเดินสายวันนี้เขาได้เล่นลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลเดินสายคนอื่นๆยังไงบ้างครับพี่
มันก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งครับแต่โกแบร์ผมก็ต้องค่อยๆปล่อยเขาถ้า สิบเอ็ดตัวแรกเลยเนี่ย ยากยากเพราะว่า ต้องให้เขาเกิดความมั่นใจให้ให้ดูเกมเยอะยิ่งเป็นเกม Thaileague ด้วยไม่ใช่เกมเหมือนที่เขาชอบไปเดินสายอย่างนั้นใครก็เล่นได้แต่มีความสามารถมีความเร็วมันก็เล่นได้แต่ Football มันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เฉพาะตัวอย่างเดียวต้อง ร่วมเล่นกับเพื่อนได้ทีมเวิร์กต้องได้ด้วย แต่มีอนาคตนะ
ครับเซอร์ไพรส์กับฟอร์มโมฮัมเหม็ดออสมันไหมครับ
ออสมันนี่เป็นเป็นดีลที่ผม เลือกมาแล้วถูกใจที่สุด ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะผมเห็นเขาตั้งแต่ซ้อมเลย <laughs> เอาเข้ามาอุ่นเครื่องอะไรเขาทำลูกมาแต่จะไม่ได้ลูกมาแต่ลูกฝีมือลูกฝีมือ ยิงไกลลูกเปิดลูกอะไรเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเอเชียที่ผมค่อนข้างตั้งแต่ทำบอลมาดีกว่า ค่อนข้างถือว่าดีที่สุดตั้งแต่ ทำบอลมาสิบกว่าปี ในใต้เอเชีย
โอเคครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ